Recession Proof ธุรกิจปังที่ไม่พังแม้อยู่ในช่วงวิกฤต วันนี้ผมมีมาฝาก สิบ ธุรกิจด้วยกันครับ ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาจะไม่ยอมประนีประนอมต่อคุณภาพครับ ต่อให้ราคาเท่าไหร่ก็ยังยอมจ่าย มันเลยเป็นธุรกิจที่ดีตลอดเวลา ยามเศรษฐกิจไม่ดีนะ ขายดีเหมือนเดิม บางทีนะ ขายดีกว่าเดิม ขอขั้นนิดเดียวครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเรา อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้ คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับ รวมไปถึงการไลฟ์สดๆกันทุกเดือนด้วย สามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ มนุษย์เราเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่สิ่งหรอกครับ ที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ หนึ่งคือความตาย สองคือความเจ็บปวด และ สาม คือวิกฤตเศรษฐกิจครับ ไม่ว่าจะคุณหรือผมอายุมากอายุน้อย หญิงชายอยู่ไหนก็ตามในโลกใบนี้ ทุกคนต้องเจอวิกฤตมาทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณอายุใกล้ๆผมนะ เราจะเจอมาหลายวิกฤตแล้วนะตั้งแต่นู่นน่ะต้มยำกุ้งนะน้ำท่วมใหญ่โรคระบาดจนมาตอนนี้ใช่ไหมครับเศรษฐกิจถดถอย และอนาคตจะเจออีกไหมโอ้เจออีกแน่นอน อีกหลายครั้งด้วยนะครับแต่ประเด็นคือเมื่อวิกฤตมาคุณจะร่วงเลยไหมหรือคุณจะรุ่งกว่าเดิม ถ้าคุณอยากจะรุ่งกว่าเดิมในช่วงวิกฤตห้ามพลาด อี พี นี้เลยครับเพราะว่า อี พี นี้เราจะว่าในเรื่องธุรกิจปังที่ไม่พังแม้อยู่ในช่วงวิกฤต เวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยธุรกิจส่วนมากจะไปได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าส่วนมากคนรายได้น้อยลง การผลิตน้อยลง การจับจ่ายใช้สอยน้อยลง คนประหยัดมากขึ้น คนตกงานมากขึ้น ก็เลยทำให้ธุรกิจโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะซบเซาลง บางคนต้องปิดตัวไปด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันจะมีธุรกิจอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า recession proof ธุรกิจที่ recession proof ก็คือธุรกิจที่แม้ยามเศรษฐกิจดีเขาก็ดี แต่ยามวิกฤตเขาก็ยังอยู่ได้ มันมีอะไรบ้าง วันนี้ผมมีมาฝาก สิบ ธุรกิจด้วยกันครับ ดอกจันนิดนึงนะครับว่าธุรกิจที่ผมจะพูดถึง สิบ อันนี้เนี่ยบางทีคุณไม่ต้องทำเองก็ได้นะครับ คุณอาจจะเป็นแค่นักลงทุนก็ได้ ไปซื้อหุ้นในบริษัทเหล่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ธุรกิจที่ หนึ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำภาษีและบัญชีครับ เพราะว่าไม่ว่ายามเศรษฐกิจดีไม่ดีนะครับ บริษัทเหล่านี้ไม่ว่าจะธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางก็ต้องทำบัญชีทั้งสิ้น ไม่มีใครไม่ทำบัญชีไงเขาก็ทำบัญชีส่งกรมสรรพากรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยธุรกิจเหล่านี้ก็ยังไปได้ครับข้อ สอง ธุรกิจสุขภาพครับ ธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันรวมไปตั้งแต่ยาอาหารเสริมยันหมอโรงพยาบาลเลยนะครับ ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่รักสุขภาพเนี่ยเขาจะไม่ยอมประนีประนอมต่อคุณภาพครับ เช่นเท่านี้คือเศรษฐกิจไม่ดีเขาจะไม่ยอมลดคุณภาพสินค้าเขาลง เพราะว่าถ้าของมันถูกลงแต่ประสิทธิภาพไม่ได้เขาก็จะไม่เอานึกออกไหมครับ รวมไปถึงการหาหมอผ่าตัดด้วย คุณว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมครับ อ๋อเส้นเลือดอุดตันต้องทำบายพาสต้องทำบอลลูนแต่ไม่มีตังค์อ่ะก็เอาเลือกหมอถูกสุดละกันคงไม่ใช่ใช่ไหมเขาต้องเลือกหมอดีสุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือเขาจะไม่ยอมประนีประนอมต่อคุณภาพ ต่อให้ราคาเท่าไหร่ก็ยังยอมจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นธุรกิจที่ดีตลอดเวลา นะครับข้อ สาม เครื่องสำอางครับ อันนี้สุภาพบุรุษหลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมเองเผอิญโชคดีว่าผมก็มีรุ่นพี่ที่ทำงานในวงการนี้นะครับ เขาบอกเลยว่ายามเศรษฐกิจไม่ดีนะ ขายดีเหมือนเดิม บางทีนะขายดีกว่าเดิม อย่างช่วงโรคระบาดที่ผ่านมา ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนึกภาพนะล็อกดาวน์ คนอยู่บ้านกันใช่ไหมครับ คุณก็คิดว่าพวกยอดขายนี้จะตกลงใช่ไหมครับ ตรงกันข้าม ยอดขายดีขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่าแม้ประชุมกันผ่านซูมยังต้องแต่งหน้าอยู่เลย แม้ใส่แมสปิดไปครึ่งหน้าแล้วยังแต่งหน้าอยู่เลย มันเป็นอะไรที่มันน่าทึ่งมากนะครับ จะเศรษฐกิจดีไม่ดียังไงแบบหน้าตาก็ต้องดูดีไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าประเมินอันนี้ต่ำไปนะครับ ข้อ สี่ ธุรกิจเกี่ยวกับงานศพครับ คนเราไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับว่า โอ้ ฉันจะเสียชีวิตตอนธุรกิจดีเท่านั้น คงไม่มีใครทำได้ใช่ไหมคือสุดท้ายมันถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปเนาะ คือธุรกิจเกี่ยวกับงานศพมีอะไรบ้างแน่นอนคือโลงศพใช่ไหมครับ พวงหรีดอะไรทั้งหลายแต่พวกนี้คือยังไงมันก็ยังอยู่คู่กันไปเนาะ แล้วแน่นอนว่าชีวิตหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวครับ ทุกคนก็ต้องพยายามทำดีที่สุดใช่ไหมครับ ถ้าวันหนึ่งคนรักเราจากไป เราคงจะพยายามทำให้มันดีที่สุดเพื่อเขาใช่ไหมครับ ข้อ ห้า สินค้าเด็กครับ ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ โดยเฉพาะลูกที่ยังเล็กใช่ไหมครับ จริงๆ ลูกที่ยังเล็กนี่แหละใช้เงินเยอะมากเลยนะครับ น้ำนมเอยอาหารเสริมเอยเสื้อผ้า ไดเปอร์พวกนี้นะครับ ใช้เงินเยอะมากนะครับ แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลแน่นมากๆเลยสำหรับลูกที่อายุยังน้อยนะครับถามว่าพ่อแม่กังวลตอนไหนบ้าง กังวลทุกตอนแหละครับ อายุตั้งแต่น้อยยันแบบจนเป็นวัยรุ่นก็ยังเขากังวลเนาะ ถ้าคุณมีเวลานะ ลองไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เล่นๆนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยสินค้าเด็กแพงกว่าสินค้าผู้ใหญ่นะครับจะเสื้อผ้าเอ่ยจะของกินจะอาหารเสริมก็ตาม และพ่อแม่ก็ยินดีจะจ่ายด้วย เพราะว่าพอมันผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็ไม่ใช่เด็กแล้วเนอะไหมครับ เพราะฉะนั้นคือเท่าไหร่ก็เต็มที่นะครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังมาเฮ้ยมันมีประโยชน์จังเลย ได้ความรู้มากเลย ก็กดไลค์ให้เราหน่อย เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้ทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับไปกันต่อเลยครับ ข้อ หก ธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงวัยทำไมถึงยังไปได้ดี ก็เพราะว่าข้อแรกเลยผู้สูงวัยหลายๆคนสามารถที่จะเก็บเงินได้ หลายคนเป็น baby boom ใช่ไหมครับ baby boom ก็คือกลุ่มคนที่ทำงานหนักทั้งชีวิตเลยนะครับ ก็มีเงินเก็บอยู่หนึ่งก้อน ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ ตอนที่เขาเกษียณแล้ว มีเวลาด้วยแล้วก็มีเงินด้วยช้อปปิ้งใหญ่เลย ข้อสองครับลูกหลานก็อยากจะดูแลพ่อแม่ไปอย่างดีใช่ไหมครับ ก็คือบางคนอายุมากแล้วอาจจะต้องใช้ไม้เท้า ต้องใช้วีลแชร์ต้องทานอาหารเสริม ต้องไปหาหมอ หรือจะต้องแบบจ้างนางพยาบาลมาอยู่ด้วยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะเป็นธุรกิจที่ไปได้ตลอดนะครับ ข้อ เจ็ด ครับก็คืออุปโภคบริโภคก็คือของที่คุณต้องใช้ทุกวันแหละครับ เช่นคุณต้องซื้อข้าว ซื้อไข่ ซื้อไก่ ซื้อปลา ซื้อผัก ซื้อผลไม้ ผงซักฟอก แชมพู ยาสระผม พวกนี้คือต้องใช้ตลอดใช่ไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเศรษฐกิจดีไม่ดี คุณต้องอาบน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ คุณต้องกินข้าว มันจึงทำให้สินค้าเหล่านี้ค่อนข้างจะไปได้ตลอด แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นไงก็ตามนะครับ ข้อ แปด คือธุรกิจที่คนส่วนมากทำเองไม่ได้ครับ อะไรก็ตามที่คนส่วนมากนั้นไม่สามารถทำเองที่บ้านได้ ธุรกิจเหล่านี้ยังจะไปได้ แม้วิกฤตจะมาก็ตามครับ เช่นอะไรบ้าง ตัดผมอันนี้ทำเองไม่ได้ใช่ไหมครับ ซ่อมรถเนี้ยทำเองไม่ได้ ซ่อมคอมพิวเตอร์เนี้ยทำเองไม่ได้ บางคนทำเล็บเนี้ยทำเองไม่ได้ ผู้หญิงบางคนเขาทำเล็บต้องไปทำที่ร้านเนี่ยไหมครับสระผมต้องไปสระที่ร้านเนี้ยซึ่งผมเข้าใจว่าสุภาพบุรุษอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ คือบางคนคือต้องไปที่ร้านจริงๆเนาะ หรือเช่นผ่าตัดเนี้ยคุณทำเองที่บ้านไม่ได้ใช่ไหมครับคือแบบคิ้วแตกเย็บเจ็ดเข็มให้พี่น้องเย็บเอง ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมว่าอะไรก็ตามที่มันทำเองที่บ้านไม่ได้ พวกนี้ยังจะไปได้ตลอดทุกสถานการณ์ทุกช่วงเศรษฐกิจครับ ข้อ เก้า ต้องบอกว่าข้อนี้จริงๆไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเป็นช่องให้ความรู้นะ ก็ต้องคงก็ต้องให้ไว้ด้วยนะครับ คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเหล้าครับ สังเกตสิครับว่ายอดขายไม่เคยตก ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง จะวิกฤตแค่ไหน ยอดขายก็ขายได้ดีเหมือนเดิม บางทีเป็นเรื่องประหลาดมาก ดันขายดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเช่นคนเครียด เครียดจนกินเหล้า เคยได้ยินโฆษณานี้ใช่ไหมครับ
กินเหล้า อืม
พอเครียดจนกินเหล้าก็เลยเป็นวัฏจักรเครียดจนกินเหล้าอยู่เนี้ยครับ คือเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีอะไรทำก็ตั้งวงกินเหล้ากัน ถ้าฉลองแบบเล็กๆน้อยๆนานๆทีผมว่าโอเคนะเข้าใจได้นะแต่ว่าถ้ามันกลายเป็นหนึ่งในแบบปัจจัยสี่ของคุณผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อย work นะข้อ สิบ สุดท้ายคือสินค้า high-end ทั้งหลายครับ อันนี้หลายคนอาจจะแปลกใจว่า เฮ้ยจริงเหรอ ของแพงๆ เศรษฐกิจไม่ดีคนย่อมไม่ค่อยน่าซื้อเปล่า จริงต้องบอกว่าตรงกันข้าม ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ย้อนไปทุกวิกฤตเลยนะครับ บ้านที่ราคาแบบสำหรับคนชั้นกลางกับรายได้น้อยจะขายไม่ดีจริงๆ แต่ถ้าเป็นบ้าน high-end บ้านหลักหลายๆสิบล้านเป็นร้อยล้านขายดีตลอดเวลา รถซุปเปอร์คาร์ขายดีตลอดเวลา ไอ้รถที่ขายไม่ค่อยดีคือรถราคาสำหรับคนส่วนมาก แต่รถ high-end ซุปเปอร์คาร์ไม่เคยมีผลกระทบเลย ตรงข้ามขายดีกว่าเดิมด้วยซ้ำในช่วงวิกฤตครับ สองปี สาม ปีที่แบบไปไหนไม่ได้ พวกนี้ขายดีมาก ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราพูดถึงธุรกิจเนี่ยครับ เราไม่ได้จับกลุ่มทุกคนอยู่แล้ว ธุรกิจเนี่ยมันมี target ที่ชัดเจน high-end ก็ target ชัดเจนก็คือคนรายได้มาก ธุรกิจสุขภาพชัดเจนคือคนดูแลสุขภาพ ธุรกิจเกี่ยวกับเด็ก target ชัดเจนคือพ่อแม่ใช่ไหมครับ ที่รักลูกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเวลาเราพูดกันว่าธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งโลกทั้งใบอยู่แล้ว ธุรกิจมันจะมี segment มันจะมี target ที่ชัดเจนนะครับและนี่คือ สิบ ธุรกิจปังที่ไม่พังแม้จะเกิดวิกฤตขึ้นก็ตาม นอกจาก สิบ ธุรกิจนี้จริงๆยังมีอีกเยอะนะครับ เช่นพวกโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยคือต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีคนก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมครับ คนก็ยังดู Facebook ดู YouTube ใช้ ไลน์ เหมือนเดิมใช่ไหมหรือว่าคนยังต้องใช้พลังงานเหมือนเดิมเนี่ยจะน้ำมันเอ่ยจะแบบไฟเอ่ยเนี่ยจะโทรศัพท์จะมือถืออะไรทุกอย่างคือทุกคนยังต้องใช้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันยังมีอีกหลายธุรกิจมากเลยครับที่ยามวิกฤตก็ยังไปได้ดีเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดก็ต้องจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าอยากได้ยินจากคุณบ้างจังเลยว่า คุณว่ามันมีธุรกิจอะไรอีกบ้างไหมที่เวลาวิกฤตมา แต่มันก็ยังสามารถที่จะไปได้ดี คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ สุดท้ายอยากจะฝากแบบนี้ครับว่าวิกฤตเนี่ยมันมาแล้วมันก็ไปครับ อาจจะมาที สอง ปีหายไป แปด ปี มาอีก สาม ปีหายไป สิบ ปี มา หนึ่ง ปีหายไปอีก ห้า ปีแล้วก็มาใหม่เนี่ยไหมครับ แต่มันไม่ได้อยู่ตลอดหรอกครับ มันไม่ได้ถาวรนะมันเหมือนคล้ายๆเมฆฝนมาแล้วมันก็ไป แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนดี เป็นคนพยายาม เป็นคนพัฒนาตลอด เป็นคนเรียนรู้ เป็นคนมีความเพียรความพยายาม วิกฤตจะมาอีกกี่ครั้ง ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้เนาะถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กันเราแน่นๆนะ เป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานทุกคนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จากพวกเรา Money Matters ครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ